อุ้ยพี่น้อง เป็นดำๆอยู่ครับผม โอ้ยพี่น้อง อาดหลังนี่ เป็นดำๆอยู่ครับผม มีรอยอยู่ครับผม เอาครับผม เบิ่งครับผม ดอกกำลังจีหน่อยๆเลยครับผม กำลังพอแกง
เอาไปอ๋อเนาะเอาไปหมกเนาะ
ใช่ครับผม
อ้าวเลยหมกเห็ดเหรอครับมื้อนี้
โอ้ยพี่น้อง หมานคือเก่าครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาที่เขามารับชมคลิปช่องบอมเตบ้านทุ่งทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็พบกันตอนแลงๆของวันที่14กุมภาพันธ์2567ครับผม มื้อนี้บอมเตก็สิพาพี่น้องมาใส่ตุ่มแมงตับเต่าคือเก่าครับผม พิกัดหมายก็ป่าบ้านสองหอมครับผม มื้อนี้ก็ได้ตุ่มมา20หลังเนาะ นี่ครับผม เหยื่อก็เป็นเหยื่อโครงไก่คือเก่าครับผม มื้อนี้ก็มากัน3คนครับผม ก็มากับบ่าวค้อนลูกอีสานครับผม ก็ไปลุ้นไปชมกันว่าบอมเตโศกสิมาทำได้ครับผม ไปครับผม เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วครับผมบอมเตก็ใส่แล้วเนาะไม้นี่บอมเตว่าจะไปจง ตุ่มไปใส่อีกไม้ที่2แล้วครับผม มื้อนี้ว่าจะใส่2ไม้เนาะมื้อนี้ ไปครับพี่น้องไปรอลุ้นน้ำบอมเตกันเลยครับผม ว่าจิมานบ่มื้อนี้ เอาครับพี่น้องหลังจากใส่ตุ่มแล้วครับผม เฮาก็สิไปนั่งพักผ่อนเนาะถ่ายยามตุ่มรอบแรกครับผม มื้อนี้ก็มานอนค้างคืนที่เก่าครับผม ก็ว่าสิยามจัก2รอบแล้วครับผม ขอบคุณครับ บ่าวขอนกับพ่อเพิ่นก็ดังไฟถ่าอยู่ครับผม ไปครับพี่น้องไปนั่งพักผ่อนนำกันครับผม เอาครับผมพี่น้อง ก็ได้เวลายามตุ่มแล้วครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มเนาะ ไม้นี่ก็บ่ได้ใส่พี่น้องเบิ่งครับผม ก็มาลุ้นกันเลยครับผมหลังนี้เป็นจังได ก็สิ ยามขึ้นไปเทพี่น้องเบิ่งทีเดียวแล้วครับผม
กำลังนี่ครับ
บ่ถึงเลยครับผม ไปครับพี่น้องไปหลังต่อไปครับผม เอาครับพี่น้อง หลังที่2ครับผม หลังนี้เห็นไตอยู่เนาะ คือเบิ่งพี่น้อง นี่ครับผม เห็นมันไตอยู่ครับผม ถือว่ามีอยู่ครับผมพี่น้อง ไปครับผม ไปหลังต่อไปครับผม เอาครับพี่น้อง เบิ่งครับผม หลังนี่ อุ้ย พี่น้อง เป็นดำๆ อยู่ครับผม เป็นจั่งใด เอาพี่น้อง หลังนี้ หลังนี้เข้าอยู่ครับผม ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งหลังต่อไปกันครับผม เอาครับผม หลังที่สี่ครับผม หลังนี้ มีโตบ่ ก็มีอยู่ครับผม หลังบ่หลายเนาะ โอ้ย พี่น้อง ตุ่มก็ขาด เลือดออกเบิดแล้วบ่พี่น้อง ไปครับ ดูหลังต่อไปครับผม เอาครับพี่น้อง หลังต่อไปของเราเป็นจั่งใดครับผมหลัง โอ้ย พี่น้อง อาด หลังนี่เป็นดำๆ อยู่ครับผม ตุ่มกระจม มีตัวอยู่ครับผม ไปครับพี่น้อง หลังต่อไปครับผม เอาครับผมพี่น้อง หลังนี้เป็นจั่งใดหลัง มีจักโตบ่ มีรอยอยู่ครับผม เออ เอาครับผม มันมามันเลยครับผมพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นกันต่อไปครับผม เอาครับพี่น้อง ยามเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับผม มีตัวอยู่เนาะ ไปครับ สะสมแต้มไปเรื่อยๆ ครับผม เอาพี่น้อง หลังต่อไปครับผม หลังนี้มีจักโตบ่นี่ มีอยู่ครับผม หลังละ 10 กว่าตัวเนาะ ไปครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม บอมเตก็สิกู้เทื่อเดียวครับผม ไปเทนำกันเทื่อเดียวครับผมพี่น้อง เอาครับพี่น้อง เหลืออีกสองหลังแล้วครับ ไม้นี่ เป็นจั่งใดเนาะ หมานบ่เนาะมื้อนี้ อึ๊บ มีอยู่ครับผมพี่น้อง โอ้ย เต้นออกก็มี ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันทางโคกครับผม เอาครับพี่น้อง หลังสุดท้ายของไม้นี่ครับผม เป็นจั่งใด มีจักโตบ่นอ โอ้ ประมาณ10 โตครับผมพี่น้อง ไปครับ ไปเทน้ำกันครับผม
ครับบอมเตะกับที่พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ
หลังแรกแหกมันอยู่ เดี๋ยวล่ะปลาโป่งไก่
ตัวหัวใหญ่เนาะบอมไม้เนาะ
แม่นครับผม
ตัวน้อย
พอดี พอดียำง่ายครับผม เดี๋ยวล่ะนั่งได้ก่อน
สองหลัง ถือว่าหมานอยู่ครับ
พี่น้องมันเดียว
หลังที่สามโอ้ แต่จังสีสุดยอดเลยครับ
เนาะ มาแน่แล้วครับผม แต่ละหลังก็มีแน่อยู่ โอ้
ถือว่าหมานอยู่ดอกซ้ำ
เอ้า บอกซื้อ
โอ้ยพี่น้องเต้นออกนอกกับวันนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย
เสียวนำปิงกับปานนั้น
กินกันหลายหลายครับ ผมจะบ่ลงครับให้บอมเตะลงไปยาม
แมงตับเต่าก็มีอยู่ครับบ่ทันเข้านะ หลังถือกก็ถือกหลังบ่ถือกก็บ่ถือคือกันครับผม
ตุ่มก็เจ็ดแปดหลังเนาะครับมาใส่ไม้นี่เนาะครับ
แม่นครับผม
แต่ครับหมานอยู่
อ้าวหลังสุดท้ายครับพี่น้อง รุ่นยางฮัดเด้อพี่น้อง เอ้ย
<laughs> ตุ่มคันนี้เองกันแน่นี่เลย
นี่ครับ นี่ โต ยำกระดูกพลอย <laughs> เอาครับพี่น้อง ไม้แหลกของเรา ถือว่าหมานแน่ครับผม
นะครับเป็นหลุดไม้ที่สองด้วยครับพี่น้อง ไม้แรกก็ถือว่าหมานอยู่ครับนะ ก็พอได้ขอเนาะครับเหมือนเสาเนาะ
นี่ครับผม
เป็นหลุดไม้ที่สองครับ มาแล้วครับ วันนี้ก็ได้เวลายามตุ่มแล้วครับ ฟ้าก็แจ้งออกมาแล้วเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆแล้วครับ ก็ได้เวลาไปยามตุ่มแล้วเนาะครับเนาะ เมื่อคืนเนี่ยผมก็บ่ได้ยามให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ไม้สองยามแต่ไม้แรกนะครับเนาะ นะครับ ไปลุ้นกันครับหลังแรกว่าจะเป็นจังไดครับ มื้อนี้ก็ให้บอมเตะยามครับเมื่อวานผมยามบ่หมานเลยครับ ผมก็ให้บอมเตะยามมื้อนี้ครับ มีโตบ่ อ้าวหลังแรกแหงหมานครับ ก็ถือว่ามีโตอยู่เนาะครับเนาะ
ครับผม
หมานอยู่ครับ นะครับ ที่ครับ นี่แหละครับ ไม้แรกที่เขาใส่แล้วก็ยามเมื่อคืนเนาะครับเนาะ กันหมานซ้ำนี่แหละครับ ก็ถือว่าหมานแน่อยู่ครับนี่
หลังแหลกแหกมานครับผม
หลังแรกแหงหมานเอาเตะให้พี่ให้น้องเบิ่ง มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อครับไม้นี่ ไม้เมื่อคืนนี่ตัวใหญ่ครับ โอ้ไม้นี่ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ออกมา เอา ตันหู
ตันหูไว้ นะครับหลุนหลังต่อไปเนาะครับเนาะ ครับหลังที่สองครับผม
หลังนี้กินไปได้พี่น้องนี่เลย
มีอยู่ครับ
ว่ามีครับผม โอ้ตัวสมัยแดงเลย
หมานอยู่ ตัวใหญ่บ่บอม ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันเบิดบ่
ห่างแน่คือกัน
มาใส่หลายเถื่อเนาะครับไม้นี่ก็ได้ จักสิไป หาหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผมมาใส่แต่แมงกับเต่านี่แหละครับ หรือหลังต่อไปครับ เอาครับหลังต่อไปครับ ครับบอมเตกำลังสิพยายามครับ
เอาเงียบ เงียบ
คือเงียบแท้เนาะบอมเว้ย
โตอยู่
อ้าวหลังเงียบๆจังซี่ก็จะดูถูกเด้อพี่น้องเอ้ย มีโตเสยไปนี่ครับแนมไปบ่มีหยังเลยกดว่า ยกขึ้นสวดหลุด
ไปครับที่กันครับผม
เอาครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ มาครับหลังนี้ก็สิเทพี่ให้น้องเบิ่งครับบอมตีว่าถือหมานแน่อยู่หลังนี้ก็โอ้ เอาครับ
เป็นสาวอยู่ครับหลังนี้
นะครับบอมเตะกันได้ยามประมาณรถครับ
ไปครับพี่น้อง
ผมยามบ่ได้ก็บ่หมานจักเทื่อนะครับเนาะ เป็นหลังต่อไปครับ เอาครับหลังนี้เป็นจังไดเนาะ ก็มิดคือเก่าครับแนมไปครับ
โอ้
เงาขึ้นก็บ่มีพ่อตัวครับหลังนี้ ฮะหลังต่อไป ครับก็ใส่เป็นเขียวๆอยู่ครับ ตุ่มผาแยงนะครับเนาะ หลังนี้ก็บ่มีพ่อตัวมี 3 ตัว
สามตัว
ฮะ
เนาะ หลังนี้
หลังนี้มีสวดครับ อ๋อ ยามอยู่พอจักหลัง
เอาบ่
เอาหลังผมละ หลังนั้นก็มีสวดอยู่ครับ
ไปครับพี่น้องไปเทน้ำกันครับผม
ครับเทียมกันนะครับครับ เทพี่น้องครับ เก็บเด็กผสมหน่อยเด้อพี่น้องมัน
มันมาเนี่ยผม ไปละ เอากองลงอยู่ใส่มัน ตื่นกันไปครับผมพี่น้อง
ครับหลังต่อไปครับ นะครับหลังนี้เป็นยังไงเนาะครับพี่น้องเอ้ย
นี่คือตัว
อ้าวมีสวดครับ
นี่ผม
อ้าว หลังถือหลังบ่ถือเนาะครับเนาะ
โอ้หลังนี้ครับผม
ไปเรื่อยๆ
โอ้ยหลังนี้
ครับนี่หลังนึงครับ โอ้ หลังนี้ก็มีอยู่เอ้าออกพร้อม
เห็นออกก็มี
เอาอีกหลังนึงบอม ยังไปเทพี่น้องเบิ่งเนาะ
เห็นอะไรตัวไหม
ตัวนี้บ่มีครับ
ตัวเดียว
<laughs> นี่ตัวเดียว
ไปครับไปเทียมกันครับผมเนาะบอมตีกับจิเทแต่หลังที่เพิ่นถือหลายๆเนาะ
ครับ
หลังที่เพิ่นถือตัวสองตัวก็สิบ่ได้เทพี่น้องเมืองครับผม ไปครับพี่น้อง ไปดูกันต่อไปครับผม เอาครับพี่น้อง
ครับ
โอ้ยจม
ก็มีอยู่ครับ
มีตัวอยู่ผม หอด งูดินเจ้าที่
มีว่าหลายนะครับเนาะ หลังนี้เป็นจังไดเนาะ
อันนี้แต้มเลยครับผม
หลังนี้ว่ามีโตอยู่ครับ มีครับ
งูขึ้นมาอยู่ครับผม
หลังนี้ก็มีครับ เอาอีกจักหลังเบิ่งบอม เป็นเท่พี่น้องเบิ่ง
อยู่แล้ว
โอ้ยหลังนี้บ่มีครับ มีสองตัวสามตัวครับ
มาครับพี่น้องเตรียมกันครับผม เอาครับพี่น้อง พี่น้องครับผม โอ้ หลังละ10กว่าตัวเนาะ
ถือบ่ปานใดเนาะมื้อนี้เนาะบอมเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม สะสมไปเรื่อยครับผม เดี๋ยวก็มาเอง อยู่หลังนี่เป็นสาวอยู่
โอ้ทางนี้ถือว่าไข่แน่แล้วครับบอมตีว่าเป็นสาว ก็ตัวใหญ่ดี
แม่นครับผม
ถือบ่หลายก็ตัวใหญ่เนาะ
ปลานี่ตัวใหญ่ครับผม
เหลือตัวนึงที่ตัวบอม
โอ้โห ไปครับพี่น้องลุ้นหลังต่อไปเลยครับผม
ลงครับ ไอ้พูนสองสามหลังเนาะครับเนาะผมก็ใส่บอมเตะไปยามเนาะครับผมก็สิทาอยู่นี่นะครับเนาะ เอาครับบอมเตะยามมาจังเบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าสิหมานหรือบ่หมาน เอาครับบอมเตะก็ได้ยามมาแล้วครับ เป็นจังไดบอมถืออยู่บ่ เอ้ยบ่ถือครับ
หลังละ10โต
<laughs> มาถือเลยครับเอาครับไปรุ่นหลังต่อไปครับ ครับ
นี่ครับผม
หลังนี้เป็นจังไดเนาะบอมเอ้ย
โอ้ยเอาไปเจอกันครับ
ถือว่ามีอยู่ครับ แต่ก็ถือบ่หลายเนาะครับเนาะ เบิดแล้วบ่พี่น้องเอ้ย ใส่รอบสองรอบสามรอบสี่ละ
เต็มแล้วครับ
มาครับ ครับหลังนึงครับบอมก็ได้ไปยามเนาะครับเนาะ
มีสวนอยู่
บอมมามีสวดด้วยครับหลังนี้ มีถือครับหลังนี้
ไปครับไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม
ครับหลังต่อไปครับ หลังนี้ถืออยู่ครับ
ถือว่ามีโตอยู่เนาะ ออมเตะก็ยามไปได้หลาย
นี่ครับหลังหนึ่งครับ
ยามไปแล้วก็สิไปเททีเดียวเนาะ ไม่เชื่อ
หลังนี้มีครับ
นี่ครับผม
เตียนดงแดงดงแดงเลยครับ
เทรวมกันกับหมานี่ครับผม
ยามไปได้หลายสิเท่พี่ให้น้องเบิ้งเทีเดียวเนาะครับเนาะ ผลครับหลังหนึ่ง
สวยอยู่
หลังนี้ก็สวดอยู่ครับ
ครับหลังต่อไปครับผม โอ้
โอ้หลังนี้ตุ่มขาดครับ <laughs> หลุดตกปุกเป็กหลุด
ยอด
โอ้สุดยอดเลย
พ่อโต หลังนี้เป็นหลัง โอ้ สี่ห้าตัว
สี่ห้าตัว นะครับ ยามไปเลยบอมสองหลังนะครับ
หลังนี้หาเพื่อน
นะครับ ใส่ตุ่มกับใส่บ่ที่บ่ห่างนะครับเนาะ ใส่ที่
โอ้ ปลาสมสามสามตัว
<laughs> หลังหนึ่งบอม เออ
หลังนี้เห็นไหมพี่น้อง
มีอยู่ครับ หลังนี้ โอ้ มีหอดเอียนครับ
ปลาไหลก็มีครับผม
ปลาไหลครับ <laughs> โอ้ย เอาครับ ปลาไหลอีก ไปเทของพี่น้องเบิ่งครับ
เอาครับผมพี่น้อง บอมเตก็ได้ยามมาเบิดซุหลังเลยครับผม บอมเตก็สิมาเทให้พี่น้องเบิ่งแต่หลังที่มันถืกหลายๆ เนาะ มาเบิ่งหลังนี้ครับผม หลังละ 10 กว่าตัว 20 ตัวครับผม หลังที่สอง เอ้ย ว้าย ไก่ตายแล้วยังมาดันอยู่ ไก่ก็เลย เอ้า หลังต่อไป เริ่มขึ้นมาแน่แล้วครับผม หลังละ 10 กว่าตัว 20 ตัวแล้วครับผม แน่ ยินละ นี่ครับผม เหลือสองหลังสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวถ้าลุ้นนำบอมเตครับว่าสิหมานส่ำใดครับผม เบิ่งครับพี่น้อง หลังนี้ครับผม ถือว่าหมานสุดยอดครับผมหลังนี้ นี่ครับผม เอโต เอา นี่ก็ถือว่าหมานแน่ครับผม เกือบเกิ่งกระติกอยู่เนาะ นี่ ไปครับผมพี่น้อง ไปถ่าสรุปผลงานนำบอมเตกันเลยครับผม เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ยามแล้วแล้วครับผม ก็มาชมผลงานนำบอมเตกันเลยครับผม ว่าบอมเตสิโชคสิหมานส่ำใดครับผม เอ้ย พี่น้อง นี่ครับผม นี่ก็เคิ่งติ๊กครับผมพี่น้อง ถือว่ามันหมานคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็มาซ้ำหมายเก่าครับผม หมายบ้านต้นหอมเนาะ เอ้ย พี่น้อง นี่ตัวงามครับผม นี่ครับ มื้อนี้ก็ได้เคิ่งติ๊กเนาะ เอ้ย นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานเติบครับผม เอาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บอมเตะในเด้อครับผม ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ก็ไปลุ้นกันว่าคลิปหน้าบอมเตะสิไปไสครับผม ส่วนคลิปนี้ก็เพียงส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับผม
ครับ ก็สำหรับผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมบอมเตะบ้านทุ่งครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านทุกคนเด้อครับ ขอบพระคุณครับ
เอาครับพี่น้อง ตอนขี่ลงมาก็มาพ้อขอนเห็ดครับผม อุ้ย พี่น้อง ดอกมุกๆเลยครับผม
กำลังออกเนาะเนาะ
แม่นครับผม
อู้ เห็ดกำลังออกเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกกำลังจีน
เบิ่งครับผม เบิ่งขาเพิ่นครับผม อุ้ย พี่น้องกำลังออกเด้อ เห็ดบด เห็ดขอนเนาะ
แม่น
เบิ่งครับผม ดอกกำลังจีหน่อยๆเลยครับผม กำลังพอแกง
เอาไปอ๋อเนาะ เอาไปหมกเนาะ
แม่นครับผม
อ้าว ได้หมกเห็ดแล้วครับมื้อนี้
ขาเพิ่นใหญ่แฮงเนาะ
แม่น ครับผม บอม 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 เดี๋ยว สู้ สู้
มีไปเบิดเลยเนาะ
ดอกมันพี่น้องกำลังงามครับ เออ เก็บเอาไปหมก นี่ครับ
ทีนี้ครับผม
โอ้
ออกทั่วขอนเลยเนาะ
แม่น
แต่ว่าออกบ่ทันหลายครับผม
เอ้า
ไปเบิ่งขอนต่อไปครับผม นี่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับผม เอ้ย เบิ่งพี่น้องขาเพิ่น ไปครับ ไปลุ้นกันต่อไปครับผม ไปพ่อ
แต่ว่าดอกมันยังเนาะ
มึงครับผม
ดอกน้อย จังได๋เก็บไปหมก
ดอกพอเอครับผม
พี่บอม
เห็นอีกแล้ว โอ้ย ขอนข้างทางเลยพี่น้อง
โอ้ ขอนข้างทางนะ นี่ขี้ไต้ นี่ขี้ไต้ โอ้ พี่น้องเอ้ย กำลังงามเลยครับ ดอกมันนี่ โอ้ ครับ โอ้ มีดอกนี่ ดอกนี้ดอกเฒ่าดอกโทนมันเนาะครับเนาะ ดอกออกก่อนหมู่
เอา
โอ้ ครับ โอ้ นี่ครับ ดอกนี่ โอ้ เขาตัดขอนไปใหม่เนาะครับเนาะ นี่มันกำลังออกครับ โอ้ พี่ จีมันกำลังหน่อย
นี่ครับพี่น้อง
เอ้า
โอ้ย เบิ่งจีมันครับผม
โอ้ย
เก็บไปอ้อเนาะ
โอ้ย ดอกกำลังมุง
ลงมาจะใส่ตุ่มกับมันเห็ดเด้อพี่น้อง ออกข้างทางเลยครับผม
ถือว่าหมานแล้วบาดนี้ เอาครับ
โอ้ย
ได้หมก
หมก ครับพี่น้อง อุ้ย เบิ่งขาเพิ่น
เอา เก็บเลยเนาะผมเนาะ โอ้โห อ่อนสอนดอกมันนะครับ พี่น้องเอ้ย หายก็เฮ็ดยามน้ำหมอกเนาะ
แม่นครับ เห็ดออกกันเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดขอน เอาครับพี่น้อง พอแล้วครับผม อันนี้เดี๋ยวออกเด้อนี่ ออกบ่ทันหลายครับผมพี่น้อง แต่ว่ามีได้เก็บครับผม
ทางอื่นสิออก
เอาครับพี่น้อง ได้อ้อหนึ่งครับผม อุ้ย มีแต่ดอกงามครับผม นี่ เฮ้ย พี่น้อง ไปครับพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม เอาครับพี่น้อง มาเบิ่งผลงานวันที่ 15 กุมภาพันธ์เฮาครับผม โอ้ย พี่น้อง เอ้ย หมานคือเก่าครับผม ถือว่าหมานเนาะ นี่ตัวใหญ่ครับผมพี่น้อง ออนซอนแฮงครับผม